สวัสดีครับ พบกับช่องเด็กชายบุญรอด family ครับ วันนี้เราก็ จะมาเล่าความเป็นมาของครอบครัวเด็กชายบุญรอดนะครับ ก็ของพ่อควาญด้วยนะครับ ก็มี จากอดีตจนถึงปัจจุบันมานะครับ ก็จะมีรูปภาพเก่าๆมีเป็นหนังสือนะครับ ที่มีคนนำมามอบให้นะครับก็วันนี้ก็จะพามาดูกันนะครับ หมู่บ้านช้างหมู่บ้านตะกลางนะครับ ก็ใครแปลออกก็ ช่วยแปลให้ ฟังด้วยแล้วกันนะครับ ก็เป็นจาก ชาวญี่ปุ่นนะครับ ที่มาทำชีวประวัติของครอบครัว เด็กชาย ของพ่อควาญนะครับ ซึ่งแต่ก่อนก็ เป็นครอบครัวที่มี ช้างฝาแฝด คู่แรกของโลกครับ เป็นเพศเมียนะครับ เกิดขึ้นกับครอบครัวของพ่อควาญนะครับ นี่ก็เป็นภาพสมัยเก่านะครับ ซึ่งหลาย ๆ ท่านอาจจะไม่เคยเห็นหรืออาจจะไม่เห็นด้วยซ้ำนะครับ ก็เป็นชีวประวัตินะครับ เพราะว่าบางท่านก็สงสัยว่า พ่อควาญเป็นคนที่ไหนนะครับพ่อควาญเป็นคนหมู่บ้านช้างจังหวัดสุรินทร์นะครับผมนะครับ ก็จะมี ป้าย หมู่บ้านนะครับ บ้านตะกลางนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ซึ่งเด็กรุ่นใหม่หลาย ๆ คนก็ ไม่เคยรู้นะครับ ว่าหมู่บ้าน มีป้ายอย่างนี้นะครับ ก็ทาง ลงไปแม่น้ำ มูลน้ำชีครับวังทะลุนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ครอบครัวของ ช้างแฝดจุ้มจิ้มกับคุณพ่อควาญนะครับนายอุ่นสารงามนะครับ เป็นผู้ครอบครอง ช้างแฝด เพศเมียคู่แรกของโลกนะครับ ปีพ.ศ. 2538 นะครับนี่ครับ ความน่ารักของ ช้างนะครับ แม่ท่านไหนอ่านออกแปลออกก็แปลแล้วก็ส่ง มาให้ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นที่นาหลังบ้านครับ นะครับ ก็ความน่ารักของน้องช้างนะครับ พังจุ๋มกับจิมนะครับ ผมช้างแฝดคู่แรกของโลกครับ ก็พ่อควาญก็ได้เกิดในครอบครัวที่มีช้างนะครับ ตั้งแต่แรกๆจนถึงปัจจุบันนี้ครับ ก็ยัง ไม่ไปไหนไกลจากช้างนะครับ ใครรู้จักพ่อควาญก็ชี้ด้วยนะครับ ว่าพ่อควาญใส่เสื้อสีอะไรนะครับ ความแตกต่างกันเยอะนะครับ จาก อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ นะครับ วิถีชีวิตเก่าๆใน หมู่บ้านนะครับ ก็ กินข้าวไปโรงเรียนนะครับ แล้วก็จะมี ใช้น้ำโยกนะครับ แล้วก็มีแผนผังหมู่บ้านนะครับ หมู่บ้านช้างจังหวัดหมู่บ้านช้างบ้านตะกลางนะครับ บ้านที่เขามีขีดเส้น ลงมานะครับ จากนี่มานี่นะครับ แต่ก่อนก็บ้านก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ บ้านไม้สองชั้นครับ ก็จะมีทางไปวังทะลุนะครับ เข้าไป ก็โรงเรียนของเราน่าอยู่ครับ เป็นโรงเรียนประถมครับ โรงเรียนบ้านตะกลางครับ เป็นโรงเรียนบ้านตะกลาง ก็สมัยนั้นก็ป.3 ป.4 ได้นะครับ ก็เป็นการ เกี่ยวข้าวนะครับ แล้วก็ใช้คนนะครับ สมัยก่อนนะครับ ใช้เครื่องนวดนะครับ ก็หลายๆท่านก็ คนนี้นะครับ ก็น้องชายที่อยู่ช่องอันดานพเก้านะครับ ก็ เป็นน้องนะครับ สืบเนื่องจาก ครอบครัวพ่อได้เสีย ชีวิตพ่อเลี้ยงพลายทองใบนะครับ พ่อเลี้ยงขวัญตุ้ยนะครับ เลี้ยงพลายทองใบแล้วก็ไปกับช้างนะครับ ก็โดน อาญาสั่งมาก็เสียชีวิตนะครับ แล้วก็ครอบครัวเราก็รับดูน้องมาตั้งแต่ เล็กๆนะครับ พร้อมกับน้องสาวนะครับ ก็วิถีชีวิตของคนในหมู่บ้านก็แต่ก่อนก็จะทอผ้าไหมกันนะครับ ทำผ้าไหมนะครับ ทำมือนะครับ ก็จะมีฝั่งทางขวาก็จะเป็นคุณตายานะครับ เป็นหมอช้างนะครับ รุ่นสุดท้ายนะครับ แต่ก็เสียไปเมื่อ2 ปีที่แล้วนะครับ เป็นหมอช้าง เคยออกไปจับช้างป่านะครับ ตั้งแต่สมัยอดีตนะครับ ก็วิถีชีวิตนะครับ หาอยู่หากินกันนะครับ เด็กบ้านนอกนะครับ อันนี้ก็คุณหมอมากนะครับ เป็นหมออาวุโสนะครับ นี่ก็เสียชีวิตไปหลายปีแล้วครับ วิธีอุปกรณ์ต่างๆในการคล้องช้างป่าสมัยก่อนนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการแต่งงานนะครับ ของคนสมัยก่อนก็จะหาหมูมาเป็นตัวๆอย่างนี้นะครับ ก็ช้างเสียชีวิตนะครับ ก็จะมีฝั่งขวานะครับ ก็คนที่มาติดตามถ่ายก็อยู่เป็นหลายเดือนครับนะครับ ก็ช่วงการฝึกซ้อมช้างนะครับ ฝึกช้างก่อนที่จะไปแสดงจริงในที่ จังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็จะนั่งรถสองแถวนะครับ กันเต็มช้างก็จะเดินไปนะครับ เหยงช้างก็สมัยก่อนก็จะเป็นเหยงไม้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะธรรมชาตินะครับ เดินไปเป็นหมู่คณะนะครับ ก็เข้ามาตัวเมืองครับ ก็ จับจองใครมาก่อนก็มีที่ หลับที่นอนกับช้างนะครับ ก็จะมีฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งซ้ายสุดมุมข้างล่างนะครับ ก็จะเป็น ช้างแฝดจุ๋มจิ๋มนะครับ แล้วก็พ่อควานในอดีตก็ขายกล้วยอยู่กับน้องช้างนะครับ ก็ได้ลงปรากฏตัวนะครับ ในการปรากฏตัวครั้งแรกของช้างแฝดจุ๋มจิ๋มนะครับพ.ศ.อะไรก็ยังจำไม่ได้ครับ37 38นี่แหละครับ นะครับ ก็ยังเล็กๆอยู่นะครับ ก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ได้ลงไปสนามกับคุณพ่อนะครับ ก็เป็นการแสดงของช้างในสมัยก่อนนะครับ เมื่อหลายปีที่แล้วก็จะมีก็ไม่แตกต่างจากทุกวันนี้มากมายครับ ก็ยัง เดิมๆอยู่ครับ นะครับ ก็เป็นภาพของ หมู่บ้านช้างนะครับ แล้วก็คนที่มาทำหนังสือให้นะครับ ก็จะเป็น ผู้หญิงกับผู้ชายนะครับสองท่านนี้นะครับ นี่มาจากญี่ปุ่นนะครับ ก็มีทั้งหมดก็หลายเล่มหลายชุดนะครับ แต่ว่าบางคนก็ยืมไปทำ ต่อไปแปลต่อแล้วก็สาบสูญไปด้วยนะครับ ก็พ่อควานก็เก็บไว้ชุดนี้ไว้นะครับ ก็ยังเก็บรักษาจนถึงทุกวันนี้นะครับ เพื่อลูกเพื่อหลานสืบต่อไปครับ ก็ฝากติดตามฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยกับช่องเด็กชายบุญรอด family ครับผมครอบครัวของเรานะครับ แต่อดีตจนถึงปัจจุบันก็อยู่กับช้างนะครับ ผมนี่ก็คือครอบครัวพ่อควานในอดีตนะครับ ก็คืออยู่กับช้างเฟด จุมจิมนะครับ แล้วก็ครั้งต่อไปนะครับ เราก็จะมาดูอีกเล่มหนึ่งนะครับ ตามติดครอบครัว ช้างเฟดจุมจิมในอดีตครับช้างเฟดคู่แรกของโลกนะครับ ก็ฝากติดตามฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับผม นะครับ กับช่องเด็กชายบุญรอด family นะครับบางคนบางท่านถามนะครับ ว่า หมู่บ้านบ้านเกิดเมืองนอนอยู่ที่ไหนนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาที่อธิบายให้ฟังก็หมดแล้วนะครับ ผม ใครจำ ก็ดูพ่อควาน ในอดีตได้นะครับ ว่าเป็นคนไหนก็ แสดงความคิดเห็นกันมาได้นะครับ ผมก็ฝากติดตามฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ กับครอบครัวเด็กชายบุญรอด family ครับ นี่ก็สวัสดีครับ